ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ FC เถียงนาวีดีโอครับมายาม แนวดักกบกันครับพี่น้อง นี่ครับเฮาก็ใส่ไป น้ำมันแท่นี่ครับ น้ำยังบ่ทันนี่เบิดนะครับ น้ำก็ยังมีอยู่คือเก่าครับ ก็เป็นช่วงๆเนาะครับเนาะ เราต้องรอเบิ่งตอนน้ำแห้งนะครับแต่เฮามาลองเบิ่งรุ่นแงบที่เฮาใส่ไว้ครับพี่น้องว่าเป็นจังไดครับนี่หลังหนึ่งผมใส่ไว้นี่ครับ นี่ ครับน้ำก็เริ่มลดแล้วกันแล้วครับ เราลุ้นกันเบิ่งครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อปลาเน่านะครับเป็นโตเลยครับผมใส่เป็นโตเลยนะครับ หลังนี้ฟ้าวครับ ไปครับยางลุ้นไปเรื่อย หลังนี้ไม้นี่น่าจะดีอยู่ครับเนี่ยน้ำขอนๆครับ อยากให้น้ำขอนลักษณะนี้นะครับกบค่อยที่น่าจะเริ่มร่วมกันแล้วพี่น้องแต่ว่าก็ต้อง รออีกจักหน่อยครับ มีตัวปะ โอ้มีตัวอยู่ครับมีตัวอยู่ แต้มเดียว <laughs> แต้มเดียวครับ นี่ครับ ปลาบ่ทันเน่าปานใดพี่น้องปลาตายผมเอามาใส่ครับบ่ได้สับเลยครับ ใส่เป็นตัวเลยครับ ต้องรอถิ่มไว้อีกมือครับเฮาก็สิมา เอาปลาตัวนี้ล่ะครับ มาใส่อีกรอบนึงครับให้มันมีกินนะครับเนาะ ครับไป นี่ก็ติดๆกันนี่แหละครับน้ำมาเจาะแจ๊ะนี่แหละครับ เป็นยังไงเป็นยังไง น่าจะมีห้อยกบอยู่นะ มีโตบ่อยู่นี่โอ้ บ่มีว่ะครับ กบน้อยตัวนึงน้อยครับอีหลีซ้ำเขียด ครับ ปลาเพิ่งจะเน่านะครับรออีกมื้อนึงครับพี่น้องผมว่าน่าจะ ใส่ได้ดีกว่านี้ครับ สำหรับ FC ที่รอ ให้ดักหนูเนาะพี่น้องดักปลาไหลครับเดี๋ยวสียามให้เบิ่งครับมีคลิป ดักไว้อยู่นะครับผมดักปลาไหลไว้มือว่านเหมือนกันครับนาที ภาพพยายามอีกทีนึงแล้วครับดักไว้20หลังครับปลาไหล นะครับหนูก็หาเลาะทางบ่ทันมีวันไหนครับ ทางหนูก็เป็นแบบ บ่ทันเฮ็ดขวยเนาะพี่น้องหนูยังอยู่น้ำปลาหญ้าอยู่ครับ นี่หลังนึงครับ ผู้หลังผู้น้ำมาเจาะแจ๊ะ นี่เป็นยังไงเป็นยังไง ยามเบิ่งครับ อู้มีอยู่ครับกบน้อยครับกบใหญ่เขาจะเอาไปเบิดแล้ววะนี่ เหลือตัวน้อยครับ เห็นไหม นี่จ้ะทั้งเขียดทั้งกบฮัลโหล นะครับ ต้องไปเบิ่งหมาย ใหม่ๆไปเรื่อยๆครับเพราะว่าทุ่งนามันกว้างครับ สุดหูลูกตาเราสิไปใส่ตรงไหนก็ได้ครับเพราะว่า น้ำมีเบิดครับ นี่หลังนึงครับ เวลาใส่กับเฮาก็สิเฮ็ดปากทางให้มันแปลนจักหน่อยครับพี่น้องให้กบมา เห็นทางเข้าง่ายๆเนาะครับเนาะแล้วก็ปกไว้จักหน่อยบ่ให้กบตื่นเวลามันแจ้งแล้วครับถ้าเกิด เฮาบ่ปกไว้นี่ นอกจากคนเห็นแล้วก็ กบจะตื่นนะครับจะเต้นจะมุดออกได้นะครับ ลุ้นมั้งครับ โอ้มีตัวหนึ่งครับนี่สองตัวครับ นี่ ใส่ได้สวยครับ กำลังสิใหญ่ครับใหญ่กว่าปีที่แล้วปีที่แล้วอยู่โตประมาณรุ่นนี้ครับ ปีนี้ก็ ใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้วครับ สองแต้มครับ หลังนึงครับ ลุ้นเบิ่งว่าเป็นไงครับเหยื่อปูเหยื่อปลาสับก็ดีได้อพี่น้องผม เฮ็ดบ่ทันครับผมหาบ่ทันนี่ตัวนึงครับ นะครับกบน้อยหนึ่งตัวครับ เหยื่อปลาสับก็เข้าดีครับ แต่ว่าผมบ่ได้สับเมื่อวานผมใส่เป็นตัวแล้วครับนี่ครับ นี่หลังนึงครับ หลังนี้ผมแหวกหญ้าใส่เลยครับ มั่นใจว่าตรงมีตัวครับหลังนี้ เพราะว่าทำเลดีครับ ทำเลดีตรงที่ว่า เป็นมุมกันแท้ครับน้ำขอนอยู่ตรงนี่แหละครับ ผมก็ห้อย น้ำปลาไปนี่ครับน่าจะมีห้อยกบมาอยู่นะครับพี่น้อง จะมีตัวบ่ มั่นใจได้หลังนี่ ใหญ่ฟ้าวนะอายเขา โอ้แต้มหนึ่งครับ ปลาข้อก็ถือไอ้ยะ ปลาข้อก็ถือครับ ตัวน่ะ แต่ทั้งปลาคอทั้งกบ นี่ครับน้ำขอนอยู่มุมครับ แต่ก็ยังมีไปทางนั้นจังหน่อย ไปครับ ก็บ่ถือว่าฟ้าว ตะเวนเริ่มจะขึ้นแล้วครับตะเวนก็ได้นี่ครับหลังนึงอยู่นี่ครับ หลังนี้เป็นยังไง นี่จะเป็นร่องน้ำร่องเดียวครับที่ พ่อมีกบหรือว่าผ่านไปได้ครับเนี่ยผมก็ขวางร่องเลยครับ เราต้องมาลุ้นกันเบิ่งครับ ก็ใส่น้ำร่องนี่ร่องเดียวบังคับให้กบมาทางเดียวครับ <coughs> เพียดไว้น้ำเป็นยังไง อีหยะ ฟ้าวติ อุ้ยบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว บ่ฟ้าวครับบ่ฟ้าวครับ นี่ใส่สวยนะครับ ยุ่งอะไร เปิดครับไม่กบไหม เปิดครับ กบสวยๆดูนะครับ หมานครับหมาน นั่งนี่พี่น้องเบิ้งวะผมเปิดหญ้าออกมาครับ กบใช้สวยครับ ปุ่นครับเต็มตุ่มเลยครับ เต็มแงบดักกบมาเลย อันนี้ไส้น้อยนะครับเป็น แนวดักกบไส้น้อยครับ ผมก็มีทุกไส้ขากันครับอย่างละน้อยนะครับ ให้พ่อใหญ่เป็นยืมไปแน่นะครับปะปนกันไปครับ นี่โอเคครับนี่ไส้สวยแล้วครับ นี่ครับหลังหนึ่งอยู่ตรง ระหว่างไหหน้ากับสระหน่อยครับสิมีตัวบ่พี่น้อง นี่ครับ ใส่ไว้แบบนี้นะ ลุ้นดูลุ้นดูคือยังมีห้อยกบอยู่เด้พี่น้อง ห้อยกบครับห้อยกบเปิดแล้วมีตัวบ่ โอ้ฟ้าวเลยว่ะ แม่ห้อยกบไหมครับ นี่ห้อยกบมากเลยครับโอ้ยมดแดงขึ้นบ่ได้ มดแดงขึ้นครับกบบ่เขาครับเนี่ย แดงครึ่งๆนะครับเนี่ย ครับตะเวนเริ่มขึ้นแล้วครับ6 โมงกว่าๆครับ ก็ ทดลองเงียบบ้างนะครับพี่น้องว่าเป็นยังไงครับผมก็ใส่แบบนี้นะครับใส่ปูแน่ใส่ ปลาเป็นแน่ใส่ปลาเน่าแน่ครับ หมายแก่ให้หน้าครับ น้ำมันหลายมาจากพี่น้องโอ้เป็นไงล่ะกบ โอ้ตัวหนึ่งครับนี่ ครับหมอบอยู่ใต้ปลานี่ครับ ห้อยออกได้พร้อมครับโอ้ เงียบหน่อยมัน บ่ดีครับนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ มันงะอะไรตลอดไหมครับ เงียบหน่อย เงียบมันอ่อนครับเงียบตลาดเฮ็ดเองดีกว่าครับนี่ ผมก็บ่ได้เช็คดีๆเมื่อวานบ่ได้ปรับแง่ปรับหยังใหม่ครับ ทนกับนี่นะครับ เสียโอกาสแล้วครับ เฮ็ดใหญ่ๆเฮ็ดลวดแข็งๆครับท่อ PVC ก็ได้ครับสำหรับ แนวดักกบเฮา ครับก็บ่เป็นที่น่าพอใจปานใดครับสำหรับแงบเฮามื้อนี้นะครับ10กว่าหลังครับ นะครับ ติดกบน้อยห่างๆครับ นี่ครับเหยื่อเป็นเหยื่อปลาตายครับก็บ่ทันถือว่าเน่าดีครับเฮาก็ต้องเอาไว้ให้ปลาเน่าจักหน่อยครับมื้อแลง สิมาลองใหม่ครับ นี่ครับหลังบางหลังก็บ่ถือแล้วครับ บางหลังก็ถืออยู่พี่น้องเนี่ยครับโอ้นี่ครับ ใส่พร้อมงามนะครับกบกะยังว่าครับคนใส่หลายคือกันครับเขาเจ้าก็ใส่คือกันเฮาก็ใส่คือกันครับก็ แบ่งๆกันไปครับ เดี๋ยวไปสรุปผลอยู่บ้านครับว่าเป็นจังไดเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง ตอนที่ รวบรวมเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแงบ ประมาณ17หลังมั้งครับนี่ เดี๋ยวโอเคครับไปลุ้นกันครับอยู่บ้านครับผม โอ้เสาร์นี้บ่มีความหมายพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่เท่านี้ล่ะ นี่ครับตัวกบครับ จักครึ่งโลนี่นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงไปหมายใหม่ครับว่าจะเป็นจังไดครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ก็ฝากกดติดตามผู้ที่หน้าวิดีโอสีดำซ้ายมือไว้ครับ คอมเมนต์กันได้คือเก่าครับนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวจะไปผ่านให้เบิ่งอีกทีนึงครับพี่น้อง